ที่ริมน้ำบางปะกงอำเภอบ้านโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทรากำลังก่อสร้างท่าเทียบเรือแห่งใหม่นะครับโดยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าพวกเขาไม่มีส่วนรับรู้ในการตัดสินใจของโครงการซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของลุ่มน้ำบางปะกงและวิถีชีวิตของพวกเขา ชาวบ้านโพจึงรวมตัวกันนะครับเพื่อพูดคุยข้อมูลและสื่อสารกับสังคมติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
เมื่อโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรืออำเภอบ้านโพธิ์ จังหวัดฉะเชิงเทราได้รับใบอนุญาตจากหน่วยงานของรัฐ โดยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่มีส่วนรับรู้ จึงเกิดเวทีชี้แจงทำความเข้าใจในประเด็นสิทธิชุมชนตามรัฐธรรมนูญไทย มาตรา หกสิบเจ็ด วรรคสอง ซึ่งระบุว่า จะต้องมีการศึกษาและประเมินผลกระทบของโครงการต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพก่อน ชาวบ้านโพบอกว่าเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่อโครงการท่าเทียบเรือทำให้พวกเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น รวมทั้งข้อเท็จจริงที่ว่าบริเวณนี้มีสภาพเป็นพื้นที่งอกตามธรรมชาติ เข้าข่ายพื้นที่มติคณะรัฐมนตรี สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ห้ามมิให้ใช้ประโยชน์
เราจะเห็นแนวขอบของป่าชายเลนนะฮะที่อยู่ตามริมแม่น้ำนะอย่างนี้อย่างนี้ฮะเป็นพื้นที่งอเนี่ยฮะจะมีแนวขอบ
ด้วยระยะทางของท่าเทียบเรือที่ห่างจากปากแม่น้ำบางปะกง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร การเดินเรือขนส่งสินค้าวันละ สี่ถึงห้าพัน ตันต่อวัน ส่งผลกระทบกับการสัญจรทางบก เพราะเส้นทางเดินเรือต้องลอดผ่านสะพานข้ามแม่น้ำที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรองรับการเดินเรือสินค้าจำนวนมาก เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยา ชาวบ้านจึงกลัวว่าหากเรือชนสะพานหรือเรือล่มจะเกิดอะไรขึ้น นอกจากนี้ชาวบ้านยังเป็นห่วงว่าการสร้างท่าเทียบเรือจะต้องเสียพื้นที่ป่าชายเลนจำนวนเท่าใด
นี่เขามาเขาก็เอาแมคโครรื้อเอาอะไรรื้อพวกเนี้ยฮะ พอเขาตกลงซื้อแล้วเขาก็เอาแมคโครรื้อเลยรื้อประจากเลย เขาทำลายประจากหมดเลยฮะ
แต่ก่อนมาดิฉันก็ได้อาศัยอยู่แถบเนี้ยค่ะได้ได้ทำมาหากินกับ บริเวณชายเลน ป่าชายเลนแถวนี้ไม่อยากเห็นว่าภาพพจน์ที่ว่า พื้นที่ของเราต้องถูกทำลายต้องทำให้มีโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งจะมีแต่สารพิษ
พื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับชาติ มีความสำคัญอย่างมากต่อระบบนิเวศในลุ่มน้ำบางปะกง ในขณะที่การขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมนั้น สวนทางกับทรัพยากรธรรมชาติที่ลดลง พร้อมกับอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้านที่กำลังจะหายไป วันนี้ชาวบ้านโพจึงหวังว่าการดูแลสายน้ำบางปะกงจะไม่ใช่เรื่องของคนพื้นถิ่นเท่านั้น แต่เป็นเรื่องสาธารณะที่สังคมต้องช่วยกัน นักข่าวพลเมืองกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรารายงาน